ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดขุดสมบัติถึงบ้านวางของเสร็จเรียบร้อยแล้วซูเสียวเสี่ยวก็หยิบพลั่วด้ามสั้นมาเล่มหนึ่งแล้วเดินออกประตูไปอย่างเงียบเชียบฝังสมบัติหรือไม่ขุดดูเดี๋ยวก็รู้แล้วซูเสียวเสี่ยวมาถึงสถานที่ที่พ่อซูและซูเออร์โกลอบโจมตีเว่ยถิงในตอนแรก ร่องรอยการต่อสู้หายไปนานแล้วรถม้าที่แตกพังก็ถูกชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงเอาไปเผาเป็นฟืนแล้วซูเสียวเสี่ยวมองพื้นดินที่เต็มไปด้วยหิมะพลางคิดว่าหากนางเป็นเว่ยถิงในยามคับขันจะซ่อนข้าวของไว้ที่ไหนทิศเหนือทิศใต้ล้วนเป็นถนนใหญ่ทิศตะวันออกมีป่าผืนเล็กๆทิศตะวันตกข้ามคูน้ำไปเป็นทุ่งเพาะปลูกฝังไว้ในทุ่งเพาะปลูกไม่ได้แน่นอน แค่ไถดินนิดหน่อยหรือขุดเอาผักไม่กี่ทีข้าวของก็โผล่ออกมาแล้วพื้นป่าอยู่ไกลออกไปประมาณสามสิบเก้าพวกต้าหูอยู่บนรถม้าเขาเดินไปไกลๆไม่ได้คูน้ำฤดูหนาวน้ำไม่ไหลผ่านเหมาะแก่การซ่อนของแน่นอนนี่เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของซูเสียวเสี่ยวจะถูกต้องหรือไม่ก็ต้องพิสูจน์ด้วยการลงมือทำได้เวลาตรวจสอบข้อสันนิษฐานแล้วซูเสียวเสี่ยวมาที่คูน้ำอันดับแรกเลือกจุดขุดโดยการสุ่มแล้วถกแขนเสื้อขึ้นลงมือขุดว่ากันตามจริงเว่ยถิงพันผ้าได้น่าเกลียดไปหน่อยแต่หนาและแน่นมากจับพลั่วแล้วไม่เจ็บเลยสักนิดร่างอวบๆของซูเสียวเสี่ยวนั่งยองๆกับพื้นแล้วขุดขุด นางขุดไปพลางแล้วหันกลับไปมองดูเป็นระยะระยะว่าเว่ยถิงตามมาจับนางหรือไม่เหมือนกับหนูอ้วนที่ทำตัวลับๆล่อๆตัวหนึ่งไม่มีอ่ะนางขมวดคิ้วขุดต่อเมื่อขุดถึงหลุมที่สามจู่ๆนางก็สัมผัสได้ถึงรังสีอาฆาตน่ากลัวใครน่ามีเสียงตะคอกของผู้ชายมาจากด้านหลัง ไม่ใช่เสียงของเว่ยถิงนิ่งไว้อย่าลนซูเสียวเสี่ยวนั่งยองๆกับพื้นหันกลับไปอย่างใจเย็นเอ๊ะนี่มันผู้ชายชุดดำสองคนที่เพิ่งควบม้าผ่านไปบนถนนใหญ่ไม่ใช่เหรอซูเสียวเสี่ยวแซงเป็นจำไม่ได้พวกเจ้าเป็นใครอีกฝ่ายก็ตกใจเช่นกันนี่มันแม่นางร่างท้วมที่เห็นเมื่อครู่มิใช่หรือ นางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรซูเสียวเสี่ยวชิงลงมือก่อนพูดเสียงเคร่งขรึมข้าถามเจ้าอยู่นะพวกเจ้าหน้าตาไม่คุ้นไม่เหมือนคนในหมู่บ้านแถวนี้ทั้งสองสบตากันหน้าเหลี่ยมเขาก็คือองครักษ์ที่เมื่อครู่สังเกตเห็นเว่ยถิงเขากำลังมองประเมินซูเสียวเสี่ยว พวกข้าแค่เดินผ่านมาเห็นเจ้าเป็นหญิงสาวหิมะตกหนักมานั่งยองๆทำท่าทางลับๆล่อๆข้างถนนเจ้าทำอะไรหรือเรื่องของข้าซูเสียวเสี่ยวพูดเสียงดุบางครั้งยิ่งบุคคลมีความมั่นใจมากเพียงใดก็ยิ่งทำให้ผู้อื่นไม่ระแวงสงสัยเอาง่ายๆนางลุกขึ้นปัดเศษหิมะออกจากพลั่วทำหน้าหงุดหงิด หงุดหงิดจริงๆเหยื่อตกใจวิ่งหนีไปหมดแล้วไม่ขุดแล้วองครักษ์หน้าเหลี่ยมถามด้วยความสงสัยเหยื่อชนิดใดฝังอยู่ในหิมะรึซูเสียวเสียวเท้าสะเอวด้วยความโมโหไส้เดือนอย่างไรจะเอาเข้าป่าล่อไก่ฟ้าพวกเจ้าเสียงดังเช่นนี้ไก่ป่าก็ตกใจเสียงพวกเจ้าหนีหายไปหมดแล้ว ทั้งสองคนใครกันแน่ที่เสียงดังคู่หูพูดเสียงต่ำนางดูเหมือนเป็นชาวบ้านแถวนี้ถามข้อมูลนางสักหน่อยดีหรือไม่ชายหน้าเหลี่ยมครุ่นคิดครู่หนึ่งช่างเธออย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นซูเสียวเสี่ยวหยิบพลั่วและเดินจากไปทั้งสองคลายความสงสัยเกี่ยวกับตัวนางไปแล้ว แต่จังหวะนี้เองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็พลันเกิดขึ้นถุงเงินติดตัวของซูเสียวเสี่ยวเป็นรูป้ายคำสั่งสีดำเงาตกลงบนพื้นมาดังแปะที่เกิดเหตุเงียบสงัดซูเสียวเสี่ยวก้มตัวอ้วนๆลงขวับเก็บป้ายคำสั่งนี้ขึ้นมายัดใส่อ้อมอกของตัวเองมือขององครักษ์ทั้งสองคว้าได้เพียงความว่างเปล่า แววตาพิฆาตปรากฏขึ้นในดวงตาของทั้งสองคนในทันทีชายหน้าเหลี่ยมพูดเสียงเยียบเย็นส่งของเมื่อครู่มาให้ข้าซูเสียวเสี่ยวแซงทำเป็นสับสนของอะไรข้าไม่เข้าใจชายหน้าเหลี่ยมชักกระบี่ออกมาจากเอวพูดข่มขู่สาวน้อยอย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องเอาออกมาไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าเสีย ซูเสียวเสี่ยวกลางวันแสกๆจะฆ่าจะแกงกันเจ้าไม่เห็นกฎหมายบ้านเมืองอยู่ในสายตาบ้างหรือข้าเตือนไว้ก่อนนะข้าแค่กรีดร้องคำเดียวคนทั้งหมู่บ้านก็ได้ยินแล้วชายหน้าเหลี่ยมกดจุดนางซูเสียวเสี่ยวชายหน้าเหลี่ยมบอกคู่หูเจ้าจัดการคู่หูทำไมต้องเป็นข้าด้วย เมื่อครู่ทั้งสองคนเห็นแล้วว่าสาวชาวบ้านเอาของยัดเข้าไปในอ้อมอกพวกเขาเป็นผู้ชายอกสามศอกไม่สะดวกใจจะไปสัมผัสหน้าอกของผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้เองชายหนุ่มในชุดผ้าคลุมสีดำขลิบเงินเดินเข้ามาด้วยท่าทางเย็นชาซูเสียวเสี่ยวเหลือบตามอง จิงอี้จิงอี้ก็เห็นซูเสียวเสี่ยวแล้วคิ้วงามนั้นขมวดองครักษ์ชุดดำทั้งสองทำความเคารพเขาท่านโหน้อยดวงตารูปผลซิ่งของซูเสียวเสี่ยวเบิกกว้างชายหน้าเหลี่ยมรายงานท่านโหน้อยที่นี่มีของที่น่าสงพูดยังไม่ทันจบจิงอี้ก็ยกมือขึ้นคลายจุดให้ซูเสียวเสี่ยว ในที่สุดซูเสียวเสี่ยวก็พูดได้ขยับได้แล้ว นางพูดด้วยความเหลือเชื่อจิงอี้ เจ้าเป็นท่านโหหรือคราวนี้องครักษ์ทั้งสองเป็นฝ่ายงงตาแตกบ้างแม่สาวชาวบ้านเพิ่งจะเรียกชื่อจริงของนายน้อยพวกเขาตรงๆหรือนายน้อยรู้จักนางหรือจิงอี้ขมวดคิ้วถึงแม้จะไม่อยากเปิดเผยสถานะของตน แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทำความแตกแล้วเขาก็โกหกลำบากเกิดอะไรขึ้นเขาถามซูเสียวเสี่ยวซูเสียวเสี่ยวรีบฟ้องพวกเขาสองคนจะปล้นข้าไม่ใช่นะขอรับเขาทำขอรับชายหน้าเหลี่ยมและคู่หูพูดพร้อมกันชายหน้าเหลี่ยมมองหน้าคู่หูด้วยความโมโหเจ้าหักหลังข้าไวขนาดนี้เชียวหรือคู่หูกระแอมเบาๆหนึ่งครั้ง ข้าน้อยไม่ได้ทำอะไรนะขอรับชายหน้าเหลี่ยมเดินมาข้างๆจิงอี้กระซิบข้างหูเขาสองสามประโยคซูเสียวเสี่ยวไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรแต่เดาได้ว่าเขากำลังบอกจิงอี้เรื่องป้ายคำสั่งแผ่นนั้นจิงอี้ยกมือขึ้นชายหน้าเหลี่ยมถอยหลังสามก้าวจิงอี้ถามซูเสียวเสี่ยวแม่นางซูกรุณานำสิ่งของเมื่อสักครู่ออกมาให้ข้าดูหน่อย ซูเสียวเสี่ยวยกมือขึ้นหยิบขนมเปี๊ยะภรรยาที่ห่อด้วยกระดาษซับมันออกมาจากอกของนาง เอ้า นี่อย่างไรชายหน้าเหลี่ยมกล่าวไม่ใช่สิ่งนี้อยู่แล้วซูเสียวเสี่ยวกล่าวในตัวข้าก็มีแค่นี้ชายหน้าเหลี่ยมขมวดคิ้วเจ้าพูดเหลวไหลจิงอี้มีสีหน้าซับซ้อน แม่นางซูล่วงเกินแล้วจะค้นจริงเหรอดีร้ายอย่างไรนางก็เป็นผู้มีบุญคุณกับคุณชายเซียงและเคยต่อแขนให้จิงอี้ด้วยอย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็เทียบกับป้ายคำสั่งแผ่นหนึ่งไม่ได้ป้ายคำสั่งแผ่นนั้นคืออะไรกันแน่จิงอี้ข้าเป็นเพียงสตรีคนหนึ่งเท่านั้นนะซูเสียวเสี่ยวกล่าวเสียงขรึม หงหลวนอยู่หรือไม่จิงอี้ถามทั้งสองคนอยู่ขอรับชายหน้าเหลี่ยมยกนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือเข้าปากเงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วผิวปากจากนั้นไม่นานหญิงสาวในชุดแดงทั้งตัวก็เดินเหยียบหิมะมา นางกระโดดโผล่ขึ้นบนอากาศแล้วคุกเข่าข้างหนึ่งลงตรงหน้าจิงอี้ ทำความเคารพและกล่าวว่าหงหลวนคารวะท่านโหน้อยเจ้ากะปฏิกิริยาแรกของซูเสียวเสี่ยวคือโคตรเท่เลยปฏิกิริยาที่สองคือแย่แล้วตายแน่เราหลีกเลี่ยงการค้นตัวไม่ได้แล้วซ่อนป้ายคำสั่งไม่อยู่เว่ยถิงใกล้จะถูกเปิดเผยตัวตนเต็มทีแม่นางซูเชิญทางนี้เจ้ากะ หงหลวนพาซูเสียวเสี่ยวเข้าไปในป่าทางด้านทิศตะวันออก ตอนที่เจ็ดสิบสองสร้างคุณประการครึ่งเคอต่อมาหวงหลวนและซูเสียวเสี่ยวก็เดินเรียงแถวกันออกมาจากในป่าหงหลวนมอบของที่ค้นได้ให้จิงอี้เชิญท่านโหน้อยตรวจดูเจ้ากะจิงอี้เปิดห่อผ้าออกมาดูขนมเปี๊ยะเจ้ากะหงหลวนกล่าวข้าน้อยค้นเจอแค่สิ่งนี้จิงอี้มององครักษ์ชุดดำด้วยสายตาเยือกเย็น ชายหน้าเหลี่ยมกล่าวท่านโหน้อยข้าน้อยเห็นจริงๆนะขอรับ มีสิ่งที่พวกเราเฝ้าตาหาจริงๆเจ้าล่ะจิงอี้ถามอีกคนอีกคนนึกย้อนความทรงจำอย่างละเอียดกล่าวว่าข้าน้อยก็เห็นว่าคล้ายนะขอรับหงหลวนเริ่มไม่พอใจ พวกเจ้าหมายความว่าอย่างไร พวกเจ้าสงสัยว่าข้าค้นพลาดหรือสงสัยว่าข้ากำลังช่วยนางปกปิดหรือ หงหลวนเป็นองครักษ์ลับนางเก่งเรื่องวิชาตัวเบาและการพรางตัวระดับความระมัดระวังและความรอบคอบเทียบได้กับปรมาจารย์ที่มีฝีมือไม่ธรรมดานางไม่สนว่าสองคนนี้เห็นอะไรมาอย่างไรก็ตามนางค้นทุกซอกทุกมุมแล้วบนตัวของสาวชาวบ้านคนนั้นไม่มีสิ่งใดน่าสงสัย จิงอี้แบกขนมเปี๊ยะออกก็แค่ขนมเปี๊ยะธรรมดาไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนหน้าเหลี่ยมประหลาดใจมากข้าน้อยเห็นนางใส่เข้าไปที่อกจริงๆหงหลวนพูดเสียงเรียบเจ้าอาจจะตาฝาดก็ได้ก็แค่ขนมเปี๊ยะชิ้นหนึ่งชายหน้าเหลี่ยมทำปากพะงาบงาบข้าหงหลวนพ่นลมทางจมูกอย่างเย็นชาหากเจ้าไม่เชื่อ ก็ไปค้นเองอีกรอบ หงหลวนไม่ได้พูดแทนซูเสียวเสี่ยวแต่นางเชื่อมั่นในวิธีการค้นตัวของตนไม่มีทางพลาดจุดบอดใดๆเป็นแน่จิงอี้ก็เชื่อในความสามารถของหงหลวนเช่นกันหากมีของบนร่างกายของซูเสียวเสี่ยวจริงเช่นนั้นหงหลวนก็ต้องค้นเจอแน่นอนส่วนเรื่องปกปิดให้แม่นางซูยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ จิงอี้รออยู่ที่เดิมจนซูเสียวเสี่ยวแต่งตัวเรียบร้อยออกมาแล้วจึงขอโทษนางด้วยตัวเองซูเสียวเสี่ยวพูดอย่างโกรธเคืองเสียทีที่ข้าคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันเจ้าไม่เชื่อข้าเลยแต่คิดคิดดูแล้วก็ไม่แปลกเจ้าเป็นท่านโหน้อยข้าเป็นเพียงสาวชาวบ้านตัวเล็กๆข้ามันมักใหญ่ฝ่ายสูงเองไว้เจอกันไหมในยุทธภพพูดจบซูเสียวเสี่ยวก็เดินจากไปโดยไม่มองกลับมาจิงอี้จะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็หยุดมองขนมเปี๊ยะที่แหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในมือแล้วบีบถุงผ้าปักดิ้นในมือซ้ายที่ยังไม่ทันได้มอบให้สีหน้ามืดมัวลง ซูเสียวเสี่ยวเดินตรงไปข้างหน้าเมื่อแน่ใจแล้วว่าตัวเองอยู่พ้นสายตาจิงอี้กับพรรคพวกร่างกายที่เกร็งตึงของนางจึงผ่อนคลายลงนางถอนหายใจยาวหัวใจจะวายอายุของจิงอี้เทียบกับชาติที่แล้วก็เป็นแค่เด็กมัธยมปลายเท่านั้นไม่นึกว่าความคิดจิตใจของเขาจะสงบนิ่งและรอบคอบขนาดนี้ นางไม่ได้โกรธจิงอี้จริงๆอยู่แล้วแต่หากนางไม่โกรธขนาดนั้นก็จะทำให้ตัวเองดูน่าสงสัยนางนึกว่าครั้งนี้จะถูกเปิดโปงอย่างหมดจดเสียแล้วใครจะไปรู้ว่าช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานห้องยาก็ปรากฏขึ้นถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงเสี้ยววินาทีแต่ก็เพียงพอให้นางเอาป้ายคำสั่งใส่เข้าไป จากมุมมองของหงหลวนนางแค่จับหน้าอกแล้วหน้ามืดไปครู่เดียวหงหลวนถามนางว่าเป็นอะไรนางบอกหงหลวนว่าข้าไม่ได้กินอาหารเช้าไปให้หมอตรวจในตัวตำบลมาก็เลยหิวจะเป็นลม กว่าจะพกขนมเปี๊ยะมาได้สักอันดันถูกพวกเจ้ามองว่าเป็นของที่ขโมยมาอีกโกงสำเร็จแล้ว ถือว่าผ่านด่านนี้ได้แล้วห้องยาช่างมีคุณใหญ่หลวงเสียจริงจะว่าไปนางก็เข้าไปในห้องยาเป็นครั้งที่สี่แล้วครั้งแรกเพื่อรักษาแผลให้เว่ยถิงครั้งที่สองเพื่อรักษาโรคปอดของคุณชายเซี่ยงนางแวะเอายาเม็ดเสริมสร้างกระดูกให้พ่อซูหนึ่งขวดครั้งที่สามตอนที่ช่วยชีวิตท่านป้าฝู ครั้งที่สี่คือเมื่อครู่เป็นไปได้ไหมว่าปัจจัยที่กระตุ้นของห้องยาคือเหตุฉุกเฉินต่างๆแล้วใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินตอนแรกนางคิดว่าห้องยาอาจปรากฏขึ้นในกรณีฉุกเฉินทางการแพทย์เท่านั้นแต่เหตุการณ์ในวันนี้จะอธิบายได้อย่างไรความสงสัยมากมายผุดขึ้นในใจของนาง และซูเสียวเสี่ยวคิดว่านางจำเป็นต้องคิดให้ออกแล้วไม่ใช่เพราะห้องยาแห่งนี้เป็นสูตรโกงที่ทั้งหยาบและใหญ่แต่ยังเป็นเพราะมันคือสายสัมพันธ์เดียวที่นางมีกับโลกใบนั้นบางทีสักวันหนึ่งนางจะสามารถใช้มันกลับไปยังโลกนั้นได้ข้อสันนิษฐานคือศพของนางไม่ได้ถูกเผา เมื่อถึงบ้านแล้วซูเสียวเสี่ยวก็ตรงดิ่งเข้าห้องทันทีและเริ่มศึกษาว่าจะเข้าห้องยาอย่างไรสองครั้งแรกเข้าไปแบบงงๆหยิบยาออกมาโดยยังไม่เข้าใจครั้งท่านป้าฝูตัวเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าไปแต่ก็ลองไปหลายครั้งเจ้าพูดงึมงำงำอะไรอยู่คนเดียวหรือ ทันใดนั้นเสียงของเว่ยถิงก็ดังขึ้นที่ประตูซูเสียวเสียตัวสั่นทันทีหันกลับไปหาเขาด้วยใบหน้าโมโหเจ้าแอบฟังข้าพูดทำไมเว่ยถิงเคาะประตูห้องเบาๆประตูเปิดอยู่ซูเสียวเสี่ยวซูเสี่ยวเชียวโยนพลั่วเล็กๆไปใต้เตียงอย่างไร้ร่องรอยและพูดว่าข้าไม่ได้ขุดสมบัติของเจ้า เว่ยถิงมองดวงตาของนางลึกๆน้ำเสียงเคร่งขรึมเอ้อโกเรียกเจ้าพี่พี่ซูเอ้อโกเรียกพี่สาวของเขาอย่างบ้าคลั่งอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านคนได้ยินกันทั้งหมู่บ้านแล้วเห็นได้ชัดว่าซูเสียวเสี่ยวใจลอยมากเพียงใดเว่ยถิงย่อมไม่สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่ถนนใหญ่ เขาเห็นพลั่วที่โผล่ออกมาพูดประชดประชันว่าดูท่าคงขุดไม่เจอ เจ้าคงผิดหวังมากสิท่าซูเสียวเสี่ยวถลึงตาใส่เขาต้องมีสักวันข้าต้องขุดเจอแน่ ซูเสียวเสี่ยวไปที่ทางเข้าหมู่บ้านและเจอซูเออร์โกที่วิ่งไปมาอย่างกระวนกระวาย เกิดอะไรขึ้นซูเออร์โกพูดอย่างร้อนรน ต้าหูเออหูเสียวหูหายไปแล้วซูเสียวเสี่ยวกล่าวหายไปได้อย่างไรเจ้าบอกข้าดีๆสิซูเออร์โกจับหูเกาหัวคือถึงเวลากินข้าวแล้วข้าเรียกพวกเขากลับไปกินข้าวจู้จือมาตักน้ำพอดีข้ายืนคุยกับเขาสองสามประโยคหันกลับมาอีกทีพวกเขาก็หายไปแล้ว ซูเสียวเสี่ยวถอนหายใจ ข้ารู้แล้วข้าจะไปหาเอง เจ้ากลับไปก่อนเถิด เจ้าสามแสบไม่อยากถูกซูเออร์โกจับกลับบ้าน จึงไปแอบอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ ซูเสียวเสี่ยวเดาไม่ผิด เด็กน้อยทั้งสามไปซ่อนแอบจริงๆ พวกเขาเล่นซ่อนหากับน้าของพวกเขาและเมื่อหาเจอก็กลับไปกับน้าของพวกเขา ขอบเขตทั้งหมดเป็นพื้นที่ปลอดภัยของทั้งสาม ค่อยๆขยายจากบ้านของพวกเขาเองและบ้านหลิวซานที่อยู่ติดกัน ลามไปยังหมู่บ้านทั้งหมด สรุปได้ประโยคเดียวพวกเขากล้าหาญขึ้นทุกวันทุกวัน ทั้งสามคนซ่อนตัวอยู่ในกองฟืนเล็กๆหลังครัวของเรือนซูเก่า นี่เป็นไม้ฟืนที่ตัดเอาไว้ก่อนหิมะตกเดิมที่จะเอามาซ่อมแซมบ้าน แต่ต้องพับโครงการไปก่อนเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย บังเอิญตอนนี้เองซูจินเหนียงผลักประตูออกมาตักน้ำพอดี มองปราดเดียวนางก็เห็นเด็กน้อยทั้งสามอยู่ข้างกองฟืน ทั้งสามใส่เสื้อนอกบุนวมหนาๆ ข้างนอกห่มด้วยชุดคลุมกันเปื้อนสีน้ำเงินเล็กๆหนึ่งชั้น ชุดคลุมกันเปื้อนเป็นของซูเสียวเสี่ยวเมื่อยังเป็นเด็ก พ่อซูไปรื้อมาให้ทั้งสามแสบใส่แบบนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะเล่นสกปรกแค่ไหนก็ไม่เป็นไร แค่เปลี่ยนชุดคลุมกันเปื้อนทุกวันก็พอแล้ว เด็กน้อยยอทั้งสามหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูดวงตากลมโตขนตายาว ในหมู่บ้านนี้ไม่มีเด็กคนไหนน่ารักกว่าพวกเขาในตัวตำบลก็เช่นกัน อย่างน้อยซูจินเหนียงก็ไม่เคยเห็นเด็กคนไหนน่ารักไปกว่านี้ ซูจินเหนียงรู้ว่าพวกเขาเป็นลูกของเว่ยถิง นางเทน้ำวางถังไม้ลงเดินไปตรงหน้าทั้งสามคน ก้มลงปัดหิมะบนชุดคลุมกันเปื้อนของทั้งสามคน ทั้งสามคนมองนางด้วยดวงตาเบิกกว้าง ซูจินเหนียงยิ้มอ่อนโยนกล่าวว่า อากาศหนาวขนาดนี้ไม่กลัวตัวแข็งกันหรือ มาผิงไฟสักหน่อยไหม